ในอีก 2 ปีข้างหน้าหรือภายในปี 2567 การเดินทาง การท่องเที่ยว การขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนไทยและสปป.ลาว จะมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซแล้วเสร็จ ซึ่งเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีพิธีวางศิลาฤกษ์อย่างเป็นทางการ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และนายพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์โดยโครงการนี้จะก่อให้เกิดการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจบริเวณด่านชายแดนฝั่งจังหวัดบึงกาฬและชายแดนฝั่งแขวงบริคำไซสปป.ลาว จะเป็นอีกหนึ่งประตูการค้าที่สำคัญ ที่จะช่วยกระตุ้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และการค้าการลงทุนระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเชื่อมั่นว่า การก่อสร้างจะแล้วเสร็จตามกรอบเวลาเพื่อเป็นของขวัญสำคัญให้ชาวไทยและชาวลาวถือเป็นโครงการที่มีความสำคัญที่จะส่งเสริมการเชื่อมโยงระหว่างสองประเทศ ให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่าย
สะพานแห่งนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนไปมาหาสู่กันง่ายขึ้น ช่วยเพิ่มทางเลือกในการคมนาคมขนส่งระหว่างไทยกับสปป.ลาว ส่งเสริมความเชื่อมโยงในอนุภูมิภาคระหว่างไทย ลาว เวียดนาม บนเส้นทางหมายเลข 8 และสามารถเชื่อมต่อไปยังจีนได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะทำให้การค้าขายภายในภูมิภาคคล่องตัวรองรับปริมาณการค้าระหว่างประเทศที่จะเพิ่มขึ้น และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งจะเป็นผลให้เศรษฐกิจของไทยและสปป.ลาวเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นมากยิ่งขึ้น
แม้จังหวัดบึงกาฬจะเป็นจังหวัดน้องใหม่ที่ก่อตั้งล่าสุด แต่นายบุญเพ็งลานคำประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬเชื่อว่า จังหวัดบึงกาฬมีศักยภาพต่อการค้าการลงทุน จากที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเมืองปากซันแขวงบริคำไซ สามารถเชื่อมถนนสายหลักหมายเลข 8 ของสปป.ลาว ต่อไปยังเวียดนามในเส้นทางที่สั้นที่สุด โดยคาดว่าหลังจากการก่อสร้างสะพานแล้วเสร็จจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนเข้ามาในประเทศไทยกว่าหมื่นล้านบาทต่อปี
นี่คือเส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดในการค้าการลงทุนในอนาคตที่จะนำเงินเข้ามาสู่ประเทศ ทั้งสินค้านำเข้าส่งออก จะ save ด้านค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะด้านการค้าระหว่างประเทศ มาวันเดียวเที่ยว3ประเทศได้แล้วต่อไปในอนาคตอันใกล้ จากเส้นทางที่เคยยากลำบาก มันก็จะกระชับเรื่องระยะเวลาในการเดินทาง โดยเฉพาะ1ปีที่ผ่านมาก็กระเถิบขึ้นเรื่อยๆ จากไตรมาสปีนี้ 2,000 3,000 กว่าได้ 4,000 กว่า ถ้ามีสะพานนี้ปุ๊บไม่เกิน 2-3 ปีผมว่ามันจะก้าวกระโดดขึ้นเป็นหลักหมื่นล้านทันที
สำหรับโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ ขณะนี้การก่อสร้างคืบหน้าแล้วกว่า60%และคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนเมษายน 2567 หากการก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยเพิ่มทางเลือกในการคมนาคมขนส่งระหว่างไทยกับสปป.ลาว เกิดเป็นโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะทำให้บึงกาฬไม่ได้เป็นเมืองที่มีเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามเท่านั้น แต่จะเป็นเมืองการค้าชายแดนที่สำคัญเชื่อมโยงเศรษฐกิจอย่างพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภายในประเทศ นันนภัสแสนตุ้ม รายงาน